คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสอง 98 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับการโจมตีที่แรงที่สุดนะครับของผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษทั้งสี่คนนะครับว่าจะมีอาคมไหนหรือว่าวิชาคุณไสยไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยแล้วก็ถ้า intro หรือว่าตัวของคำเตือนเนี่ยเร็วยังไงก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับงั้นเดี๋ยวไปเริ่มมันเลยก็สำหรับผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะว่ามีใครบ้างนะครับแต่จะขอทวนสั้นๆว่ามีเกโทโกโจนะครับแล้วก็ตัวของยูตะและรวมไปถึงตัวของยูกิด้วยนะครับหรือว่าซึคุโมะยูกินั่นเองที่เป็นอาจารย์ของโทโดนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มจากน้องเล็กที่สุดในกลุ่มสี่คนนี้กันเลยดีกว่านั่นก็คือตัวของโอโคสึยูตะนะครับผมก็สำหรับยูตะเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยมีวิญญาณคำสาประดับพิเศษอย่างลิกะเนี่ยอยู่ด้วยนะครับและการโจมตีที่น่าจะแรงที่สุดของยูตะเลยนะครับก็น่าจะเป็นการโจมตีที่ตอนนั้นเนี่ยต่อสู้กับตัวของเกโทนะครับผมซึ่งอยู่ในเล่มศูนย์นะครับซึ่งใครถ้ายังไม่ได้อ่านเล่มศูนย์เนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับที่อาจจะต้องบอกเนื้อหาบางส่วนให้รู้ว่าเออการโจมตีนี้เนี่ยมันแรงยังไงนะครับในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเกโทเนี่ยจะตั้งใจที่จะฆ่าตัวของยูตะนะครับด้วยวิชาคุณไสยหนึ่งนะครับแต่มันเป็นวิชาที่แรงที่สุดของเกโทเนาะเราเลยจะยกไปพูดในตัวของเกโทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ายูตะณตอนนั้นนะครับเขายังใช้ตัวของลิกะเนี่ยได้ยังไม่สมบูรณ์นะครับผมซึ่งตัวของลิกะเองเนี่ยเขาก็มีชื่อเต็มๆของเขาเหมือนกันนะครับผมชื่อเต็มๆของลิกะเลยเนี่ยก็มีชื่อว่าโอริโมโตะลิกะนั่นเองนะครับผมก็นี่คือชื่อเต็มๆนะและดูเหมือนว่าตัวของยูตะเนี่ยจะแบบบอกรักอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็แบบขอบคุณที่ช่วยดูแลอะไรทำนองนี้นะครับเราก็ไม่อยากจะ spoil เยอะอ่าและหลังจากนั้นก็เหมือนแบบมาสู้ด้วยกันนะมาตายด้วยกันนะมันก็เลยทำให้ตัวของลิกะเนี่ยปลดปล่อยออกมานะครับก้าวข้ามขีดจำกัดนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของเกโทณเวลานั้นเนี่ยการปลดปล่อยขีดจำกัดของวิญญาณคำสาปของยูตะเนี่ยคือการเสียสละของตัวเองนะครับผมก็เลยอาจจะมีการด่ายูตะไปบ้างว่าเล่นอย่างนั้นเลยเหรอไอ้คนเจ้าชู้อะไรทำนองนี้นะครับผมตัวของยูตะก็พูดทำนองว่าเอ้ยเสียมารยาทนี่มันคือรักที่แสนบริสุทธิ์ตั้งหากอะไรทำนองนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาทั้งคู่เนี่ยจะปล่อยพลังใส่กันนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็เป็นตัวของยูตะที่ได้รับชัยชนะไปนะครับเพราะว่าเกโทนะตอนนั้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ยก็คือบาดเจ็บไม่ใช่น้อยเลยนะครับสำหรับตัวของเกโท และวิญญาณคำสาประดับพิเศษอย่างลิกาเนี่ยก็ปรากฏตัวอย่างเต็มที่เลยนะครับผมเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นถึงกระนั้นนะครับทั้งสองครั้งเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่ทรงพลังนะครับผมเท่าที่เคยมีมาขณะที่เธอเนี่ยตามติดอยู่กับยูตะนะครับเธอก็สามารถที่จะโจมตีใครก็ตามนะครับที่เข้าใกล้ยูตะมากเกินไปนะครับแล้วก็เจตนาร้ายกับยูตะนะครับผมโดยเธอเนี่ยใช้แขนของเธอนะครับผมโดยไม่ได้แสดงตัวตนออกมาอย่างเต็มที่และเขาก็สามารถดึงพลังคำสาปจากเธอได้ด้วยนะครับด้วยพลังคำสาปของเธอเพียงเล็กน้อยนะครับลิกาเนี่ยสามารถฆ่าวิญญาณคำสาปยักษ์ได้อย่างง่ายดายนะครับลิกาเนี่ยสามารถต่อสู้กับวิญญาณคำสาปนะครับผมเกือบทั้งหมดในคลังแสงของเกโทได้อย่างเต็มที่หลังจากก้าวข้ามขีดจำกัดของเธอนะครับพลังของลิกาเนี่ยก็อยู่ไกลเกินกว่าคำสาปทั้งหมดในคอลเลกชันนะครับหรือว่าคลังแสงของเกโทด้วยซ้ำนะครับที่รวบรวมมาเป็นเทคนิคอุซุมากินะครับหรือว่าเทคนิคขั้นสูงสุดของเขานั่นเองนะครับผมก็ลิกาเนี่ยสามารถโค่นได้แบบสบายๆนี่ก็คือการโจมตีที่แรงที่สุดที่เคยผ่านมาของตัวโอโคสึยูตะงั้นเราก็ไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่าคนต่อไปเนี่ยเราก็จะไปที่เกโทสุกุรุนั่นเองซึ่งเกโทเนี่ยพื้นฐานพลังของเขาหรือว่าวิชาอาคมวิชาคุณไสยของเขาเนี่ยก็คือการจัดการกับวิญญาณคำสาปคือดูดมาแล้วก็กินเข้าไปแล้วก็สามารถใช้วิญญาณคำสาปนั้นเนี่ยออกมาสู้ได้นะครับซึ่งเกโทเนี่ยจะมีวิชาที่แข็งแกร่งเนี่ยอยู่สองช่วงนะครับเราจะมาทั้งสองช่วงเลยช่วงแรกนะครับก็จะเป็นช่วงที่สู้กับตัวของโทจินั่นเองนะครับในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของเกโทเนี่ยจะยังคงใช้ท่าอุซุมากิหรือว่าเทคนิคสูงสุดอุซุมากิไม่ได้นะครับซึ่งวิญญาณคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุดของเกโทณเวลานั้นนะครับณเวลาที่สู้กับตัวของโทจิเนี่ยก็จะเป็นมังกรสายลุงนั่นเองนะครับผมที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาแล้วซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเกโทน่าจะอยู่ประมาณปีสองนะครับผมก็คือยังเรียนอยู่เลยและก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นวิญญาณแค้นนะครับเสมือนอาเขตอย่างง่ายนะครับผมที่บังคับให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยโจมตีไม่ได้จนกว่าจะตอบคำถามซึ่งก็จะเป็นเหมือนผู้หญิงที่แบบอยู่ในหนังสือนะครับผมเล่มที่เก้านะครับของมังงะที่ถามว่าฉันฉันสวยไหมฉันสวยไหมและตัวของโทจิบอกไม่ใช่สเปคแล้วมันจะตัดหูโทจินะครับและสุดท้ายเนี่ยโดนโทจิกำจัดได้ซะก่อนนะครับผมและพอกำจัดตัวของวิญญาณคำสาปนั้นได้นะครับตัวของเกตโทเนี่ยก็อยู่ข้างหลังโทจิพอดีเลยนะครับอยู่ในระยะฟันก็เลยโดนเขาซะจุกเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเกโทเนี่ยยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับผมส่วนตอนออกจากโรงเรียนเนี่ยก็มีท่าสูงสุดอย่างอุซุมากิเนี่ยแหละครับที่เป็นท่าการโจมตีที่แรงที่สุดนะครับผมซึ่งเป็นเทคนิคนะครับสูงสุดนะครับผมของตัวเกโทณเวลานั้นนะครับณเวลาที่ออกจากโรงเรียนซึ่งเทคนิคอุซุมากิเนี่ยได้มีการอธิบายว่ารวมวิญญาณคำสาปที่ผู้ใช้เนี่ยดูดซับเข้ามานะครับผมเป็นหนึ่งเดียวและใช้ในการโจมตีที่ทรงพลังของพลังงานคำสาปที่ควบแน่นนะครับผมม มากๆเลยนะและดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะลบล้างข้อได้เปรียบหลักของการควบคุมวิญญาณคำสาปแต่คลังแสงที่กว้างขวางของเทคนิคจากการวิญญาณคำสาปนี้นะครับผมเนื่องจากมันไม่สามารถเข้าถึงคำสาปที่ใช้ในการโจมตีได้นะครับศักยภาพที่แท้จริงของมันถูกเปิดเผยเมื่อใช้กับวิญญาณคำสาประดับหนึ่งขึ้นไปนะครับอุซุมากิเนี่ยจะดึงเทคนิคคำสาปโดยกำเนิดของพวกมันออกมาทำให้ผู้ใช้เนี่ยรักษาเทคนิคนี้ไว้ได้นะครับผมซึ่งคนที่ใช้เทคนิคอุซุมากินี้นะครับก็จะมีด้วยกันสองคนเลยนะครับคนแรกก็คือเกโทซุกุรุนะครับผมซึ่งใช้เทคนิคอุซุมากินี้กับตัวของโอคุสึยูตะและก็ริกะนะครับผมในระหว่างการต่อสู้ในตัวของเล่มศูนย์นะครับผมโดยรวบรวมวิญญาณคำสาปทั้งหมดนะครับผมที่มีในตอนนั้นเนี่ย สี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมไว้ในคลังแสงของเขาอย่างไรก็ตามนะครับวิญญาณคำสาปของเกตโททั้งหมดเนี่ยถูกลบล้างโดยลำแสงพลังคำสาปของลิกะนะครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยโอโคสึยูตะได้ปล่อยออกไปนะครับผมซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะจำได้ผมได้อธิบายไปในส่วนของโอโคสึแล้วนะครับหลังจากที่เกตโทใช้เนี่ยก็คนต่อไปก็จะเป็นเคนจาคุนะครับหลังจากที่ดูดซับมาฮิโตะเข้ามาแล้วเคนจาคุเนี่ยได้ใช้เทคนิคนี้นะครับผมใส่มิวะนั่นเองนะครับผมหรือว่าคาสึมิมิวะนั่นเองโดยใช้มาฮิโตะนะครับผมการโจมตีครั้งนี้นะครับทิ้งรูขนาดใหญ่ไว้ด้วยนะครับผมก็เทียบเทียบปล่องภูเขาไฟได้เลยนะครับผมบนพื้นดินที่ตัวของเคนจาคุเนี่ยได้โจมตีลงไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าตัวของมิวะเนี่ยจะถูกป้องกันไว้นะครับหรือว่าถูกช่วยไว้โดยคุซาคาเบะนั่นเองนะครับผมอัตสึยะคุซาคาเบะนะครับนี่ก็จะเป็นชื่อจริงของคุซาคาเบะนั่นเองนะครับผมแต่คนที่มาช่วยตัวของมิวะเนี่ยไม่ได้มีแค่คุซาคาเบะนะครับเพราะว่ายังมีอุตาฮิเมะอิโอริมาด้วยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ขอบคุณตัวของอุซุมากินะครับผมหรือว่าท่าอุซุมากิที่ทำให้เคนจาคุเนี่ยสกัดเทคนิคโดยกำเนิดของมาฮิโตะนะครับผมและก็บรรลุการใช้ธรรมชาติแปรผันนะครับผมก็เป็นเทคนิคของมาฮิโตะด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็จะเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของตัวของเกตโทนะครับผมงั้นเราก็ไปต่อที่การโจมตีที่รุนแรงที่สุดของโกโจซาโตรุกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งการโจมตีที่แรงที่สุดเลยนะครับผมก็จะมีการโจมตีเดียวเลยนะที่ผมมองว่าแรงสุดแล้วนะครับสำหรับการโจมตีของโกโจนั่นก็คือเคียวชิกิมุราสกินะครับรูปแบบว่างเปล่าสีม่วงนั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเรียกว่าเคียวชิกิอย่างเดียวก็ได้นะแต่ในมังงะเนี่ยมันเขียนไว้แบบนี้นะครับผมก็เลยพูดออกมาแบบนี้ซึ่งเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆนะครับเทคนิคที่ไม่ได้มาตรฐานซึ่งทรงพลังและทำลายล้างมากกว่ารูปแบบมาตรฐานทั้งสองรูปแบบนะครับผมที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้นะครับแม้แต่ในหมู่สมาชิกของตระกูลโกโจนะครับซาโตรุดีดนิ้วผสมผสานสีน้ำเงินแรงดึงดูดและสีแดงแรงผลักนะครับทำให้เกิดภาวะเป็นเอกฐานระยะยาวนะครับโดยที่เอฟเฟกต์ทั้งสองรวมกันนะครับลบและลบสสารทั้งหมดในเส้นทางทันที นะครับผมคือทำลายล้างเส้นทางที่ถูกปล่อยไสยเวทสีม่วงผ่านทันทีนะครับซึ่งถ้าใครได้ดูในอนิเมะเนี่ยก็จะเห็นว่าพลังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับพื้นที่โดยรอบเนี่ยถูกแบ่งแยกเหมือนกับถูกแบ่งแผ่นดินกันเลยทีเดียวและก็โกโจเองเนี่ยก็ยังมีไพ่ตายอีกอย่างหนึ่งคือการขยายอาณาเขตนะครับผมการขยายอาณาเขตของโกโจเนี่ยมันจะสร้างพื้นที่อภิปรัชญานะครับที่ทำให้เหยื่อเนี่ยได้รับสิ่งต่างๆรุมเร้าและข้อมูลทุกประเภทอย่างไม่รู้จบนะครับผมยับยั้งกระบวนการคิดนะครับและก็การกระทำของพวกเขานะครับผมและก็การควบคุมของโกโจเนี่ยเหนือการขยายอาณาเขตของเขานะครับแม่นยำมากจนเขาเนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้เพียง ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับผมเท่านั้นเองซึ่งกำจัดผลกระทบที่ยั่งยืนต่อผู้ที่เขาดักจับอยู่ภายในนะครับผู้ที่ตัวของโกโจสัมผัสร่างกายด้วยนะครับก็จะไม่ได้รับผลกระทบนี้เช่นกันนะครับนี่ก็จะเป็นสองอย่างเลยนะที่เป็นไพ่ตายของโกโจนะครับผมที่มีความรุนแรงมากๆและคนต่อไปก็คือสึคุโมะยูกินั่นเองนะครับผมซึ่งคนคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในระดับพิเศษนะครับแต่เราต้องขอยอมรับตรงๆว่าตัวของยูกิเนี่ยยังไม่ได้โชว์ความสามารถอะไรออกมาให้เราได้ดูเลยนะครับผมแม้ว่าความสามารถในปัจจุบันของเธอเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่รู้จักนะครับผมแต่การแต่งตั้งของเธอในฐานะผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษนั้นนะครับผมกำหนดว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ที่ครอบครองความสามารถในการขับไล่วิญญาณคำสาประดับพิเศษนะครับผมเธอยังเป็นที่ปรึกษาของอาโออิโทโดนะครับผมตัวของโทโดเองเนี่ยก็เป็นผู้ใช้คุณไสยระดับที่หนึ่งนะครับผมที่ทรงพลังอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับและเธอเองเนี่ยก็มีเทคนิคการขยายอาณาเขตแบบธรรมดานะครับผมเนื่องจากเธอเนี่ยสามารถส่งต่อให้กับลูกศิษย์ของเธออย่างโทโดได้ด้วยนะครับโทโดเองก็เอาไปใช้เหมือนกันในการต่อสู้กับตัวของมาฮิโตะนะครับและเธอเนี่ยก็สามารถช่วยคนอื่นๆจากเทคนิคของอุราอุเมะนะครับผมในตอนที่อุราอุเมะเนี่ยกำลังจะปล่อยน้ำแข็งที่แหลมๆเนี่ยใส่ทุกคนนะครับก็ได้รับการช่วยเหลือจากตัวของยูกิเนี่ยแหละครับผมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้จบชีวิตในตอนนั้นนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่แข็งแกร่งนะแต่ความสามารถในการโจมตีเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับผมก็เลยหยิบมาไว้ด้านหลังสุดเลยนะครับผมเพื่อจะได้ทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยไม่งงกันนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วแล้วรู้สึกว่าผมมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.